สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ ผมนำเอาพระของหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีมาให้ท่านชมอีกนะครับ พระองค์นี้เป็นพระ พิมพ์ เศียรโตหรือเศียรบาทนะครับ อก อกใหญ่นะครับอกใหญ่นะครับพิมพ์เศียรโต หรือพิมพ์เศียรบาทนะครับอกใหญ่นะครับ นะ วันนะเป็นพระผงเนื้อสีขาวนะครับนะฮะ เป็นพระ คล้ายๆพิมพ์ไกเซอร์นะครับนะฮะเป็นพระพระ คล้ายๆพิมพ์ไกเซอร์นะครับ แต่องค์องค์ไม่ใหญ่นะครับ ด้านหลังจะมียันของหลวงพ่อแพรนะครับนะฮะมียันของหลวงพ่อแพรนะครับ มียันของหลวงพ่อแพรนะครับแล้วก็ผมจะดูใกล้ๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ ขอบด้านบนนะครับ อันนี้จะขอบด้านล่างนะครับ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม มีความสุข มีความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ